Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับคืนเข้ามาแล้วนะครับกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดจะเร้าใจสุดจะแสนมันอะไรสักอย่าง <laughs> อะไรสักอย่างคืออะไรวะ ก็เป็นการที่เราจะต้องรวบรวมสายพันธุ์ไดโนเสาร์ให้ได้เยอะนะแล้วก็พัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้นเพื่อต่อสู้กันนั่นแหละ <laughs> ก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วพี่ก็เล่นมา EP ที่500ฝ่าแล้วจะพูดซ้ำๆทำไมวะเนี่ย <laughs> วันนี้ก็มีแพ็กการแข่งขันมากมายนะลีกก็จบไปเมื่อคืนแล้วนะครับผมก็ได้มาแล้ววู้ฮู้เทมโนดอนโตซอรัสนะครับ ยังไม่ได้ฟักเลยว่าที่ฟักเต็มนะครับ <laughs> แล้วก็ผมก็มีข้อมูลลีกใหม่จะมานำเสนอนะครับข้อมูลลีกใหม่ก็จะเริ่มในวันพฤหัสนี้อีกแล้วนะจ๊ะลีกที่ยาวนานก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกแล้วนะผมก็ได้เห็นภาพทีม ต้องเรียกว่าภาพทีมภาพพื้นหลังแล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นตัวไดโนเสาร์ยังไม่เห็นเงายังไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยนะแต่การันตีได้เลยนะว่าเป็นการใช้ไดโนเสาร์ตีกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะเป็นสัตว์โลกล้านปีหรือตีชิงแย่งไดโนเสาร์อันนี้ยังไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่รกร้างนะ ไม่มีต้นไม้ใดๆทั้งนั้น เป็นพื้นที่แบบแดงๆอ่ะต้องเรียกว่าอะไรดีอะ แกรนด์แคนยอนคล้ายๆแกรนด์แคนยอนน่ะเนอะที่ผมเห็นนะแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนั้นที่เต่าบก ที่แย่งชิงเต่าบกกันก็เป็นสภาพนี้แล้วบอสมันก็เป็นบอสเต่าด้วยเข้ามานะครับเลยไม่มั่นใจจัดๆเลยว่าชิงเต่าบกกันอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าคราวที่แล้วเต่าบกมันจำกัดนะครับให้เราใช้สัตว์โลกล้านปีที่เป็นธาตุถ้ำนะธาตุไฟนั่นแหละโอเค ดังนั้นก็ ข้อมูลมีแค่นี้แหละ <laughs> ไปดูแพ็ค ต้องเรียกว่าไงดีอะแพ็คประจำวันก็แล้วกัน <laughs> มันก็ประจำวันนะแต่มันมาไม่เคยซ้ำกันนะไปดูแพ็คตีแย่งชิงกันหน่อยวันนี้จะมีอะไรนะครับเฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะ ต้องเล่นสัตว์โลกล้านปีก่อนแล้วกันเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปปลดเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมจะปลดรวดเดียวไม่ให้เหลือเลยนะครับเอ้ยใช้น้ำหมดเลย เอ้ยใช้น้ำอีกวะนะโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยอะ ดูดิ อุ้ยอันนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่วะ แต่อันนี้นี่เฟียสไฟเยอะเลยอะ <laughs> มา เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวผมจะปลดรวดเดียวเลยนะแต่ว่าเล่นสัตว์โลกล้านปีกันก่อนดีกว่าลุย <laughs> เรามาเฟียสอันนี้กันก่อนดีกว่านะครับโอ้โหฟางตัวนี้เท่มากโคตรอยากได้โอ้โหมันแข่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหแล้วยกแรกท่าสมบูรณ์เลยเหรอมี4ยกแย่งชิงอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหแย่งชิงสัตว์โลกล้านปีอย่างเดียวอ่ะเราต้องเปิดได้ของเจ้าๆมั้งอ่ะ มาดวลกันหน่อยนะครับ4ยก กับฟาร์มที่เราอยากได้การ์ดนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยฟาร์มที่เราอยากได้การ์ดล้วนๆนะครับ ไม่ได้ว่ะ damage น้อยเกินไปเลือดน้อยเกินไปนะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเอางูเดี๋ยวไปรัดช้างเลยนะครับแล้วก็เฮ้ยไม่ได้ว่ะมันมีแค่2ธาตุเอง เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเอาตัวเลือดเยอะๆไปก่อนนะครับแล้วพอมันเปลี่ยนมาผมก็จะเล่นงานมันด้วยธาตุใบไม้ธาตุใบไม้ธาตุใบไม้ก็เอานี่ไปก็แล้วกันโอเค แล้วก็เอาธาตุไฟที่นี่ต้องมี damage หน่อย <laughs> แค่นี้ก็ไหวแล้วก็สู้ได้สบายๆลุย มาเลยโอ้โหเสียงเบาแล้วกันเพิ่มเสียงแล้วกันโอ้โห วูลลี่แมงมอส11นี่เท่มากเลเวล11นะครับ200ไม่กลัว การป้องกันไม่ใช่ฉัน <laughs> เราจะไม่ป้องกันอุ้ยหมาตัวใหญ่เหมือนกันเลยนะดูวูดลี่แมงมอสมันเลยตัวเล็กลงไปเลยอ่ะเฮ้ยโดนเข่าเอ้ยไม่ใช่เข่านี่งาโดนงาเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งทีนะครับอุ้ย กระจิบลูกกระจิบเขาเล่นกันอย่างเงี้ยเก็บ stack ให้หมดนะครับ เพราะว่าไม่เจ็บไม่คันใดๆทั้งนั้น <laughs> อุ้ยมันไม่เปลี่ยนตัวด้วยก็เจ๋วแจ่มมาเด้โจมตี2เอาสิ <laughs> ฉันก็มี6แล้วสินะ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย ตายไหมโจมตีต้องโจมตียัน5เลยนะแต่ก็ได้อยู่นะโจมตี1โจมตี2โจมตี3เฮ้ยโจมตี4เองโจมตี4แล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อน2นะครับ <laughs> เรียกร้องความรุนแรงใช่ไหมนี่นะไม่เปลี่ยนตัวตายซะเรียบร้อย <laughs> มากัดช้างล้มอ่ะไม่ธรรมดาเลยจริงๆเฮ้ยตัวนี้ก็เท่จะจัดเลยนะ นี่ผมยังไม่มีเลยนะตัวนี้จะบอกให้นะครับ <laughs> เปิดยังไม่ได้สักทีเลยข่าวนี้แหละผมจะเปิดให้ได้โดนสาบนะเอ้ยอสอุ้ย โดนเข้าไปเต็มรักนะครับ ไม่ต้องพูดถึง <laughs> ชาแนลแรดมันจัดการกันโดยเฉพาะเลือดมันเยอะมากเลยมีต้อง1,600นะครับโจมตี1โจมตี2 3 4เอาแล้ว <laughs> เลยกลายเป็นงานง่ายไปซะงั้นนะครับเฮ้ยซ้ำเรียบร้อยดีนะว่าตัวแรกผมเลือกมาพอจะสู้ได้อยู่นะครับ <laughs> อุ้ยเข่าสวยจัดจัด เฮ้ยเรื่องจริงมันยังมีตัวนี้อยู่ป่ะวะ <laughs> เฮ้ยไม่น่ามีอ่ะเพราะว่าเข่ามันสวยมากเลยนะถ้าเรื่องจริงถ้ายังมีอยู่ก็คงโดนล่าจนไม่เหลือแล้วนะครับ <laughs> มาจัดการเลยจุ๊บเม่ง แสงแสงยานุภาพของเราให้มันเห็นหน่อยไม่ได้ออกมาหลายฉากแล้วตายซะนี่นะ ถ้ากัดความไวแสง <laughs> ให้มันรู้ไปนี่เคลื่อนไหวดังสายลมเฮ้ยชนะแล้ว ชุกแรกก็ชนะไปด้วยเรื่องเรียกว่ายังไงอ่ะโอ้โหส่งภาคภูมิชนะได้อย่างง่ายดายจัดๆนะครับแล้วก็โอเว่นไปจัดการไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่พูด <laughs> ไม่เก๋นะเด็กๆทั้งหลายมาเอาต่อดีกว่านะครับ อุ้ย การผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างแรดกับไอ้นี่นะครับแรดกับ ช้างแมงมอสนะเอ้ยอยากได้จังๆเลย แมงมอสเทอเรียนนะโอ้ยโคตรอยากได้เลยอ่ะตัวหลังก็เท่วิ่งมีแต่ตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยอะเฮ้ย มีแต่ตัวใหม่ๆใช่ไหมเราก็ต้องเอา ไม่ได้ว่ะงานนี้ต้องมี damage นะถ้าไม่มี damage ไม่มีเลือดนี่ตายลอยน้ำได้ง่ายๆนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอาเดี๋ยวมันเปลี่ยนมาชาบเราก็ต้องเอาไฟตัวจัดจ้านเลยอะเราต้องจัดจ้านจัดๆแล้วอะ เอางูไปรัดมันไหมเอางูไปรัดมันดีกว่า <laughs> นี่คือจัดจ้านของมึงแล้วใช่ไหมโอเคแล้วก็ เราต้องเอาไม่ได้แล้ววะต้องเอาตัวเก่งเลยนะถ้าไม่เก่งนี่ล้มยากนะครับ เอา ฟางไปตัวหนึ่งก็แล้วกันน่าจะได้แล้ววะ300ฟ้า <laughs> 1,500เลยนะนกตัวนั้น ไม่เอาดีฝ่าเอาคาบูโตะไปดีฝ่านะครับผมมั่นใจคาบูโตะอ่ะลุย มา <laughs> ไม่มั่นใจว่ามันจะเปลี่ยนตัวมาหรือเปล่านะครับแต่ว่า เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเท่านั้นอ่ะโถ่เอ้ยไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ป้องกันด้วยมาเลย <laughs> ตัวเล็กแค่นี้ฉันไม่กลัวหรอกดูตัวฉันซะก่อน โอ้โหถ้าวูดลี่แมงมอสมันตัวเล็กมากเลยแต่วูดลี่แมงมอสตัวใหญ่อ่ะ <laughs> ตะเกียนะที่เราเจอยกแรกนะครับมันเปลี่ยนตัวมาแล้วนะครับผมก็จะ ป้องกัน1ป้องกัน2ดีเดี๋ยวตาย <laughs> มีเปอร์เซ็นต์ตายสูง ซัม มา <laughs> แกเป็นส่วนผสมของฉันใช่ไหมแต่ทำไมตัวเล็กจังวะนี่มันส่วนผสมของกูจริงวะเนี่ย <laughs> ครบแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวฉันจะใช้งูไปรัดแกให้ตาย ตายดับดิ้นบายชีวัน <laughs> โจมตี5หุ่นเหลือไว้1อีกฉลาดจะจัด สมแล้วที่ไฮบริดมาโอเคโอ้ยไม่ได้ไฮบริดว่ะตัวนี้วิบวับดิตัวไฮบริดมันเปลี่ยนออกไปมาแล้วงูน้อย <laughs> มีน้อยเท่าไหร่วะใหญ่ฟแลตเยอะ โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4แล้วต้องโจมตียัน4เลยเหรอแล้วก็ <laughs> รัดมัน TITanoboa อุ้ยไม่รัดอะฉกหน้าเรียกว่าฉกแบบต่อหน้าต่อตาฉกจงจง <laughs> อุ้ยตัวนี้เลเวล60เลยอุ้ย ดูพลังโจมตีมันซะก่อน โจมตี4นะครับโอ้โหโดนเหยียบยอดหน้างูไปเถอะเอ้ยแพ้ไก่ซะงั้นนะ <laughs> ใครเป็นคนสร้างมาไว้งูแพ้ไก่เนี่ย โจมตี1โจมตี2โจมตี3ก็มีสิทธิ์นะดูจากกล้ามขาของมันซะก่อนนะงูอาจจะฉกไม่เข้าก็ได้นะ เฮ้ยแต่มันต้องเข้าดิงูตัวพระเอกขนาดนั้นมันไม่เข้าได้ไง ชมแล้วก็ ป้องกัน2ก็พอยังไงผมไม่ตายแน่ๆนะครับชนะชัวร์คาบุโตะจะกัดนี่นะ เรียกว่ากระแทกข้างนะครับเหมือนอเมริกันฟุตบอลเงี้ย <laughs> ใช้หัวไหล่กระแทกอย่างจังมีเข่าแต่ไม่ใช้อ่ะใช้ลำตัวกระแทกอ่ะไอ้โด เอ้ยป้องกันไม่ป้องกันแกก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้วแหละตายซะได้อย่าอยู่เลยจัดการมัน ฟางด้วงคาบูโตะนี่ เล็งก่อนนี่นะงัดขึ้นโอ้โหโอ้โห งัดได้แค่หน้ากับคอเท่านั้น <laughs> ตัวงัดไม่ได้หรอกใหญ่เหลือเกินโอเค เรียบร้อย โอ้โหเรื่องความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึงแล้วก็เรื่องเด็กดื้อก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> เยอะจริงๆเยอะจะจัดใครดื้อวะเนี่ย เฮ้ยบิดแดงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อาจจะให้เยอะก็ได้อุ้ยต้องได้ดีเนเยอะแน่ๆมาวัดใจกัน ซัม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 ตาแรก6เลยอ่ะอุ้ยให้5มาโถเฮ้ยบ้ายิบหาย <laughs> ก็นึกว่าจะให้เยอะโอ้โถเอ้ยแต่ลืมไปถึงมันจะเป็นบิดแดงแต่ว่ามันก็ยังเป็นการ์ด common นะครับ บ้าจริงๆเลยโดนหลอกซะงั้นนะ <laughs> ซึมโดนหลอกแต่เช้าเลยว่ะ เฮ้ยแต่สีก็สวยดีนะ โดยเฉพาะ ตรงหัวมันนะ <laughs> ผมชอบมันเหมือนยังไงอะตรงหน้ามันเหมือนเหล็กเลยทีเดียวอาจจะไม่ใช่เหล็กอะเป็นกระดูกแข็งนะครับ เพราะว่าไดโนเสาร์บ้าอะไรจะมีเหล็ก <laughs> ไม่แน่เนอะธาตุเหล็กอะไอออน <laughs> ไปติดอยู่ตรงจมูกเอ้ยโอ้โหเกือบแล้วไง เฮ้ยแต่ได้เป็นร้อยนะปกติการ์ด common ไม่ได้ร้อยนะครับได้ 40-50 ก็ใหญ่แล้วนะครับ35ก็มีนะครับ <laughs> โอเคผมมันก็เท่าการ์ดทองไง แข็งแกร่ง เท่าการ์ดวิบวับไงวิบวับวิบวับโอเคอ่ะไปลุยต่อนะครับ ซัม เฮ้ยธาตุไม่สมบูรณ์เท่าไหร่สู้ง่าย <laughs> นึกว่าจะเป็นธาตุสมบูรณ์ซะละ โอ้โหพลังโจมตีไม่ใช่น้อยๆนะแต่ละตัว ผมจะเอาธาตุน้ำแข็งธาตุนี้ไปธาตุหนึ่งนะ แล้วก็ โอ้โหเลือดเยอะที่สุดแล้วธาตุน้ำแข็งตัวนี้ เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนไฟมาใช่ไหมเมื่อมันเปลี่ยนไฟมาผมใช้ใครดีอะเควินดีกว่าเอาเควินไปถีบดีกว่านะครับ เอาเควินไปถีบแล้วก็ มันไฟ2ตัวเลยนะ แล้วมันจะเปลี่ยนยังไงอะเว้ยแล้วมันจะเปลี่ยนยังไง <laughs> แล้วมันจะเปลี่ยนยังไงอะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้โอเค ดูดิว่ามันจะเปลี่ยนยังไง <laughs> ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะเปลี่ยนแบบไหนเอาอย่างนี้กับอย่างนี้นะครับเพราะว่ายังไงธาตุใบไม้ผมก็ชนอยู่แล้ว นะน่าจะใช่นะ <laughs> น่าจะได้อยู่นะครับ อ่ะลุย มา <laughs> ยังไงธาตุใบไม้เราก็ชนอยู่แล้วชนะได้ไม่ยากหรอก300ไม่ป้องกัน ไม่จำเป็นอยู่แล้ว มันแค่ตัวใหญ่อย่าไปกลัว ฟางยักษ์ชัดๆเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ย อามาเดโลมาแล้วว่า510เลยเหรอ อุ้ยดีนะที่เราไม่โดนถ้าเราโดนนี่เราแย่เหมือนกันนะนี่ทำงี้นะครับโอเค เฮ้ยมันป้องกันหนึ่งไปแล้วอะความได้เปรียบไม่เหลือแล้วนะครับ นี่แกขนดินมาด้วยใช่ไหมเป็นรถขนดินเนี่ย <laughs> ดูตัวมันซะก่อนดูหนามดิ ตัวนี้เราตายไม่ได้นะเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนตัวนะเปลี่ยน อุ้ยต้องเปลี่ยนตัวเก่งออกไปด้วย ไม่น่าเลยอะดูดิ <laughs> ต้องเปลี่ยนเควินออกไปอะ หายแล้ว ทำไงต่อวะเนี่ยชิบหายแล้วคำว่าชิบหายแล้วนี่ ป้องกัน1แล้วเหลือไว้3ยังไงยังไม่ตายง่ายๆอะเควิน มาเลยมันก็กลัวเราเหมือนกันนะ เปลี่ยนตัวเหลือ2นะครับ ตายไหมเควินไม่ตายว่ะมันเหลือ1แล้วเสร็จเราแล้วนะครับ <laughs> สัตว์ประหลาด ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> แกเหลือ1เลยไหมโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4เหลือให้เพื่อน1ตายซะจัดการมัน ให้มันรู้ถึงความดั้งเดิมนี่นะประเภทดั้งเดิมต้องเจ๋วแจ่มฟ้าอยู่แล้วโอเค วิ มีแต่ไฮบริดจัดๆเลยอ่ะชิบหายแล้วตัวนี้มีตั้ง1,600นะครับ โจมตี4เสร็จโกนะครับเพราะว่ามันไม่มี stack แล้วโอ้ซึม ฟางไปซะแล้ว <laughs> บ้าทีนี้เหล่าบรรดานกทั้งหลายนะวันนี้ได้ใช้ไม่ตายนกแล้วอ่ะเจ๋วแจ่มสุดๆโจมตี1โจมตี2โจมตี3เฮ้ยไม่ได้ใช้อ่ะ ใช้ stack เยอะเกินไป ตายเฮ้ยตัวนี้มันอาจจะไม่โจมตีเราก็ได้มันจะป้องกันก็ได้นะมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ <laughs> มามี4นะครับ เฮ้ยโจมตีเลยอ่ะใจมันได้ ผมตายนะเนี่ยไม่ตายว่ะเหลือ61นะครับ ไม่ได้ว่ะวันนี้ไม่ได้ใช้ไม่ตายนี่รู้สึกไม่ดีนะครับทำอย่างนี้นะครับ <laughs> นี่ผมเป็นต่อจะจัดนะผู้เล่นคนอื่นอย่าไปทำแบบผมนะFC ทั้งหลายอย่าไปทำอย่างนี้นะเอ้ย ได้ที จัดไปอย่า อย่างนี้ไม่ได้แล้วจะปล่อยโอกาสให้มันหลุดลอยไม่ได้ไปเลยเฮ้ยตามเรียบร้อยโอ้ยสุดยอดเฮ้ยในที่สุดก็ได้ถีบแล้วเจ้าจำเฮ้ย ตกใจสำลักน้ำลายตัวเองเลยทีเดียว <laughs> ไม่คิดเลยว่ามันจะโหมันป้องกัน เรียกว่าโอ้โหมันคือ มันยังไงอ่ะมันป้องกันให้ผมได้ถีบอ่ะทั้งที่แบบว่าผมเหลือเลือดกระจ้อยหนึ่งไง <laughs> อ่ะมา ยกสุดท้ายแล้วนะเฮ้ย โคตรเท่ ไม่มีแต่ฝั่งเท่ๆทั้งนั้นเลยวันนี้ฝั่งนู้นมีแต่ของแบบ เฮ้ยมีแต่ของใหม่ของใหม่อะไรก็ดีเฮ้ยเราได้เห็นตัวใหม่ๆด้วยไง ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะตัวนี้เฮ้ยเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วว่ะแต่ไอตัวนี้ยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะไอลามะที่ปากแหลมเฟี้ยว <laughs> ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ ตายแล้วแต่ถ้าสมบูรณ์นะ คิดเรื่องชนะไว้ก่อนเอาไฮยีโนดอนไปนะครับแล้วก็ เฮ้ยไม่ damage มันน้อยเราเอา damage ให้ท่วมไปเลย เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา ธาตุใบไม้ใช่ไหมใบไม้ก็เอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ ธาตุนี่ก็ต้องเอา ไม่ได้ว่ะมันต้องมีเลือดซะหน่อยนะโอเคลุย พลังโจมตีมันไม่เท่าไหร่นะครับแต่เลือดมันก็กลุ่มกิ่มกลุ่มกิ่ม มาซัดกันซะหน่อยอุ้ยตัวนี้เข่าก็เท่อะ แต่ผมเคยเห็นครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โจมตีไหม โจมเลยโชว์ความแข็งแกร่งให้มันรู้ว่าใครแกร่งที่สุดนี่นะ เกือบตายอ่ะดูดิเหลือ420นะ <laughs> แกจะทำอะไรฉันได้เจ้าฟางน้อย มันเป็นอาหารของฉันซะด้วยดิชิบหายตัวนี้แดกไม่ลง <laughs> เฮ้ยแต่ตัวข้างในมันอาจจะนิ่มไง ใช่ไหมมันถึงได้มีเกราะมีโล่ขนาดนี้นะมาผมป้องกัน1แล้วเหลือไว้1 <laughs> ยังไงไม่ตายง่ายๆแน่อมตะสุดๆเรา <laughs> เอ้ยไม่กล้าโจมตีอ่ะใจไม่ได้โอ้โห ป้องกัน1 2 3นะครับแล้วเหลือไว้1แน่ยังไงมันก็ต้องป้องกันไว้บ้างนะครับถ้ามันไม่ป้องกันมันตายนะ <laughs> บ้า ใส่มาเลย มี4ใช่ไหมโจมตี1โอ้บ้าจะจัดเลยอ่ะโจมตี1แล้วเหลือไว้ต้อง3อ่ะ ตายแล้วทีนี้เล่นยากสุดๆเลยนะครับ โจมตี1แล้วเหลือไว้3ออกมา <laughs> เหลือไว้3ใช่ไหม ลาย ไม่ได้ว่ะ ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3นะครับแล้วเหลือไว้1ทีนี้สแต็กมันเหลือเพียบเลยทีเดียวมันมี6เลยอ่ะชิบหายแล้ว แต่มันโจมตีผมไม่ตายนะอ้าวโจมตี5เหลือ1เดี๋ยวแจมทีนี้มันตายแน่ <laughs> โดนสัตว์ประหลาดกระทืบตายอย่างแน่นอนเปลี่ยนตัวก็ไม่เปลี่ยนตัวโจมตี1โจมตี2โจมตี3เสร็จโก สัตว์ประหลาดจัดการมันนี่นะ เรียบร้อย จิกเรียกว่าทะลุกระดองไปเลยทีเดียว เจอฟาง <laughs> ชิบหายแล้วอุ้ยแต่มันต้องโจมตีผม4นะโอ้ยเท่ากับบังคับโจมตีนะอึ๊ะ สุดเลยทีเดียวตัวใหญ่ซะเปล่าโดนไปปังเดียว <laughs> มาเจอกันอีกแล้วนะกัดมันซะ อุ้ยแค่1พอเลยอะ อะไรจะแข็งแกร่งขนาดนี้ไม่มีอะนี่ฮาคิราชันแค่เห่ายังตายเรียบร้อย มันเข็ดจากทีแรกไปแล้วไงทีแรกโดนกัดไปเต็มคำไง นี่มันสัตว์ประหลาดเวอร์ชัน2นี่ <laughs> แกขามันเล็กว่าขามันเล็กมากมันไม่มองไม่สมส่วนเลยว่ะกัดทั้งอย่างนี้เลยเอาแม่งให้ตาย ไอ้พวกไม่สมส่วนเนี่ยไม่สมประกอบขาเล็กนิดเดียวตัวมันเลอะเทอะนี่นะ งับเขาให้เรียบร้อย โอ้ถ้ามันวิ่งมันคงวิ่งเร็วน่าดูเลยนะขามันยาวนะครับ <laughs> ชนะแล้วเว้ย แล้วก็ปิดฉากด้วยหมาในพิฆาตอย่างเคยนะแล้วที่เราจะได้หมาในหรือว่าสังเกตทุกครั้งนะเพราะว่าถ้าเราใช้ตัวไหนใช้ท่าไม่ตายสุดท้ายนะเราจะเปิดได้ตัวนั้น ถ้าได้หมาในก็ดีเหมือนกันปัด เฮ้ยไปอีกหน่อยก็ไม่ได้อะโดเอ้ยหมีอะหมีอะ อดแดก เฮ้ย อีกแค่ทีเดียวเท่านั้น ดาวินรอฉันก่อนเฮ้ย เจ๋วจำสุดๆอะ อะไรพานนี่ไงอะไรพร้อมอุ้ยใกล้แล้วนะครับ ซ้ำ <laughs> ตัวไฮบริดของฉันกำลังจะออกมาแล้วสินะ แต่ต้องให้พวกนี้เต็มก่อนนะครับ <laughs> ก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับซัมนี่ไงแบงก์ก็หมดตรงนี้นะครับหมดแบบจัดๆเหมือนกันนะครับซึ่งผมลืมบอกกิจกรรมไปนะครับมีกิจกรรมอีกแล้วนะครับกิจกรรมพักกระบูนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ฮัลโหลเวอร์ไม่ใช่พักกระบูก็ฟักไข่กันนะจ๊ะนะครับ กิจกรรมก็คือฟักไข่นั่นแหละใครมีไข่อะไรก็ไปฟักนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้การ์ดนะครับเฮ้ย ได้การ์ดว่ะ โอ้โห ได้45ได้คืนแบบจัดๆโอ้โหได้95แล้วก็ได้อีกโอ้โหเดี๋ยวก็ได้อีกตัวใกล้แล้วว่ะใกล้แล้วว่ะ เฮ้ยใกล้เต็มแก่แล้วว่ะโอ้โหเหลืออีก10วันไกลเหมือนกันนะ10วัน <laughs> แต่ก็ยังพอมีเวลาอยู่ มีน้อง FC บอกว่าอยากเห็นผมเปิด JW 5 ใบนะครับซึ่งผมยังไม่เปิดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ากติกาของเราก็คือ10ใบนะครับจริงๆกะไว้20ใบด้วยซ้ำ <laughs> ผมอยากรู้เหมือนกันถ้าเปิด20ใบอ่ะ เฮ้ยลองกันไหมลองกันไหมเราลองเปิดที20ใบนะลองดูไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นว่าเปิดทีเดียว20ใบนะฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันถ้าใครแบบอยากเห็นแบบว่าเอ้ยรอไม่ไหวเอาแค่10ก็พอเพราะพี่ก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันผมอยากรู้เหมือนกันก็จะเอาความคิดเห็นมารวมๆกันแล้วก็จะสร้างเป็น challenge ขึ้นมานะครับ <laughs> ก็เรื่องก็พูดง่ายๆว่าก็ต้องให้น้อง FC เป็นไงมีส่วนร่วมใน challenge ด้วยกันแล้วกันนะเพราะบางทีพี่คิดคนเดียวก็คิดไปคิดมาก็ตันนะ <laughs> ก็ต้องอาศัยอย่างเงี้ยพูดง่ายๆไม่ใช่เราตามคำเรียกร้องไงตามที่แฟนๆนี่ไงเรียกหานะครับ โอเค ขอแลกของนะ โอ้ไม่มีอะไรดีเลยไร้สาระสุดๆพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนได้อยากเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย